สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนครับ นี่พากันมาเลือบหญ้าออกนะครับไงแห้งครับเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้เครื่องหนึง ไงตันเลยเบิดรถกับแข้งเก่า ผมฮ้อนขึ้นจามกีครับ แคท สามศูนย์เจ็ด โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับมันไงมันตันน้ำแผง ต้องรอให้รถเครื่องเย็นก่อนครับ จอดถ่ากันเมื่อวานนี้ยังเฮ็ดได้อยู่เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้รถไถมาตอม กองกันไว้ก็ยืนตักเอาก็แม่นอยู่มันแต่มันไงหลายไงหายหลาย ก็พากันจอดจุ่มกันที่บาท รอเครื่องเย็นจะข้าว มันสิตักต่อ เอาไมโครต่อมือต่อมซาที่ไมโครก็แฮงสาเนาะ เหลืออีกหลายครับ คน หญ้าแนวนี้ล่ะ แต่ว่าคอยกวาดเอาบ่ให้ขี้ดินเพิ่นไปนำ เป็นปั๊มน้ำมันเก่าครับแต่ว่าปูนเอาไว้คือเก่ามันเป็นที่ของโครงการหมู่บ้านจัดสรรเพิ่นอยู่กลางเมืองครับกลางเมืองอุบลราชธานีเฮาเลย ฮ้อนแห้งมากฮ้อนมาสองมื้อแล้วครับพี่น้อง อากาศฮ้อนหลาย จำต้องพักเพิ่นตัว เสือลอยเพิ่น รถก็สิเก่าเนี่ย เปิดแอร์บ่ได้เปิดแอร์แล้วดึงเครื่อง ขนาดโซ่เฟรมไปเลยเดี๋ยวนี้โซ่เครื่องไปเลย สามศูนย์เจ็ดซื้อเครื่องใหม่เครื่องเทอร์โบ นั่ง รอเพิ่นเย็นจักหน่อยครับ พู้นน่ะ มันจะลดลงหน่อยเดียวหนึ่ง มันจำกี่ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยครับ